แอป youpik ถ้าเราไม่สมัครไม่ซื้อของไม่ชวนคนเราจะหาเงินจากแอปนี้ได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆผมบีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินในแอป youpik นะครับโดยที่เราไม่ต้องสมัครเป็น Youpikker ไม่ต้องซื้อของอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ต้องชวนคนนะฮะเราก็สามารถหาเงินจากแอปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น2หัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับเราไม่ต้องสมัครเป็น Youpikker นะฮะไม่ต้องซื้อสินค้าอะไรเลยแต่เราก็สามารถหาเงินจากแอปนี้ได้นะครับก็คือเป็นเกม500จากแอป youpik นะครับผมซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะฮะเกี่ยวกับเกมนี้วิธีการขั้นตอนการเล่นนะครับก็ไปดูได้ในคลิป youpik EP ที่2นะฮะหรือไปดูคลิปของ lazada เกม500ได้นะฮะผมได้ทำทั้ง lazada แล้วก็ youpik แล้วนะฮะก็วิธีการเล่นเหมือนกันเลยนะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมใหม่นะฮะจากแอป youpik ก็คือสินค้าในราคา1บาทนะครับก็เป็นสินค้าในระยะเวลาที่จำกัดนะครับเป็นช่วงเวลานั้นๆเขาก็จะจัดโปรนี้ขึ้นมาให้เราไปทำการรีบไปดึงสินค้านั้นนะครับถ้าใคร ดึงได้ก่อนคนนั้นก็จะได้ไปเราก็หมดสิทธิ์นะฮะก็เกมนี้จะแตกต่างจาก lazada นะ lazada นี่ก็คือเป็นการสุ่มผู้โชคดีนะฮะว่าใครจะได้สินค้าใน1บาทนั้นไปแต่นี้ก็คือ ใครเร็วคนนั้นได้นะครับโอเคก็จบไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับการหาเงิน ในแอป youpik นะครับผมโดยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องซื้อของไม่ต้องสมัครอะไรเลยนะฮะก็สามารถไปหารายได้จากแอปนี้ได้นะครับก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของทาง youpik เขานะฮะเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้จักกับแอปนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับหัวข้อที่2นะฮะก็คือเราสมัครซื้อสินค้าใน youpik Choice แล้วนะครับเราเป็น Youpikker แล้วเนี่ยเราต้องชวนคนไหมถ้าเราไม่ชวนเราจะได้เงินไหมตรงนี้ผมคิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับผมบอกไว้เลยนะฮะรายได้หลักของทาง youpik นะฮะส่วนมากของทาง Youpikker เนี่ยเขาจะขายสินค้าแบบผ่านสื่อออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Affiliate Dropship นะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่เป็น Youpikker เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของเงินคืนในแต่ละสินค้านั้นๆนะฮะเมื่อเราเป็น Youpikker เนี่ยถ้าเราช็อปเองเราก็จะได้เงินคืนหรือไปซื้อสินค้าหรือไปแชร์ให้คนอื่นๆเนี่ยเมื่อคนอื่นซื้อสินค้าเราก็จะได้เงินคืนในส่วนนั้นนะครับก็คือเราก็ถ้าเราขี้เกียจชวนคนไม่มี ผู้ติดตามไม่มีฐานผู้ติดตามไม่มีฐานแฟนคลับอะไรเลยไม่มีคนรู้จักเราก็สามารถหาเงินได้จาก การขายสินค้าแบบ Affiliate แล้วก็ Dropship นะครับส่วนวิธีการขายแบบ Affiliate แล้วก็ Dropship นะฮะผมได้ทำคลิปไว้แล้วใน EP 1 สำหรับคนเริ่มต้นเป็น Youpikker นะครับก็ไปดูกันได้แต่อาจจะยังไม่เจาะลึกอะไรสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับว่าลงขายที่ไหนบ้างขายยังไงบ้างนะครับผมโอเค ส่วนทำไมเราต้องชวนคนนะฮะก็คือมันก็จะมีสิทธิพิเศษ เพิ่มเข้ามานะฮะเกี่ยวกับชวนคนนะครับเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะในการหาคนนะฮะถ้าเราไม่หาตรงนี้ก็ไปขยันไปเอาดีด้านการขายอย่างเดียวก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับโอเควันนี้ผมก็สรุปเพียงเท่านี้นะฮะแบบสั้นๆง่ายๆนะครับก็สามารถฝากลิงก์ของ Youpikker ของคุณได้ด้านล่างนะฮะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็มีคลิปใหม่มาก็จะได้รับชมก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย